แจ้งข่าวราคายางพาราประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคายางพาราวันนี้แนวโน้มทิศทางก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนั่นเองครับ มีบางชนิดที่ยังปรับบวกเพิ่มขึ้นมา และบางชนิดราคายังทรงตัวนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ เจ็ด สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารนั่นเองครับ เราเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ปรับบวก ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ราคาปรับบวก สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบแปดบาทสามสิบสามสตางค์ ปรับบวก สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาทสามสิบสามสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวก สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกบาทห้าสตางค์ ปรับบวก สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสามบาทห้าสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่การซื้อขายจะไม่เท่ากันก็คือจะซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับว่าเปอร์เซ็นต์คุณภาพยางต่างๆ และก็สาเหตุหลักอื่นๆอีกมากมายนั่นเอง ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะพาไปดูที่ ตารางราคาตลาดกลางของ EUDR และก็ตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มตลาดโลกนั้น ราคายางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับขึ้นหรือลงอย่างไรนั้นให้พี่น้องรับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ